วันพุธที่ 25 มกราคม 2023 วันนี้ภาษาจากคาทอลิกในบูชาขอบพระคุณเราฉลองการกลับใจของนบุญเปาโลหรือ Conversion of Saint Paul นะครับ หัวข้ออยากจะให้เราได้ไตร่ตรองในวันนี้ ก็คือการที่เราจะต้องให้พระเจ้า เข้ามามีอิทธิพล หรือมีบทบาท ในชีวิตของเรา กล่าวคือวันนี้เราจะดูแบบอย่างการที่พระเจ้าเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเปาโลหรือเซนต์พอลนั่นเอง จึงทำให้ชีวิตนั้นเปลี่ยนโฉมอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่พอลหรือโซลในสมัยนั้น เดินทางไปที่ เมืองดามัสกัสเพื่อจะไปเบียดเบียน พระศาสนาจักรและไปเข่นฆ่าบรรดาคริสตชน เรารำพึง กันแบบนี้นะครับ เมื่อว่าพระเยซูคริสต์นั้นได้เริ่มพันธกิจของพระองค์ในการประกาศข่าวดี พระองค์ได้เริ่มเทศสอน สิ่งเดียวที่พระองค์ได้เน้นเริ่มต้นในการเทศก็คือการกลับใจ จงกลับใจ เนื่องจากอาณาจักรสวรรค์ ใกล้เข้ามาแล้ว อันนี้เราเห็นจากพระวรสาร โดยเฉพาะจากแมทธิวบทที่ 4 ข้อ 17 หรือว่าจากมาระโก จากพระวรสารเกือบทุกฉบับเวลาพระองค์นั้นได้เริ่ม พันธกิจ พระองค์จะเรียกร้องให้กลับใจ อันนี้เป็นเงื่อนไขประการแรกนะครับ วันนี้เราก็พิจารณาหลายช่วงหลายตอนทีเดียว ในเรื่องราวของ ชีวิตพอลหรือเปาโลเขามีความ กระตือรือร้นมีไฟ ที่เรียกว่าหยุดยั้งชีวิตเขาไม่ได้เขาร้อนรน เขาจะทำหลายสิ่งหลายอย่างก็เพราะว่า ตัวโซลแห่งทาซัสหรือเปาโลหรือพอลเนี่ย เขาก็อยากจะเลียนแบบหรือว่ามีรูปแบบอย่างเช่นในพระธรรมเดิมนั้น ความกระตือรือร้นของฟีเนหัสถ้าเราไปอ่านพระคัมภีร์จากกันดารวิถีบทที่ 25 นะครับ ฟีเนหัสนั้นเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้ากระตือรือร้นร้อนรนเพื่อที่ถวายเกียรติมงคลแด่พระเจ้า นะครับ และเราก็เปรียบเทียบความร้อนรนของพอลที่มี ก็เป็นเช่นเดียวกันหรือในพระธรรมเดิมเราดูเรื่องราวของประกาศก เอลียานะครับเอลียานั้นป้องกันกฎหมายของพระเจ้าณบนภูเขาคาแมนที่นั่นได้ต่อสู้กับพระบาอัลยังไงนี่ความร้อนรนก็เป็นแบบนั้น จึงเห็นว่าพอลนั้นร้อนรนมาก ที่จะติดตาม บทบัญญัติอย่างเคร่งครัดทุกบททุกตอน ฉะนั้น ท่านจึง มีความเชี่ยวชาญรู้กฎหมายทุกข้อในพระคัมภีร์โตราคัมภีร์ดั้งเดิมของชาวยิว แม้กระทั่งพยายามที่จะ ตัวเองนั้น ตอนนั้นได้ยืนยันเป็นพยานในการฆ่า มรสักขีคนแรกก็คือสตีเฟนพอลอยู่ที่นั่นนะครับ โซลแห่งทาซัสเพราะว่าต้องถือตามกฎหมาย เขาจึงยืนยันที่จะเป็น พยานที่จะฆ่าสเตฟานโนหรือสตีเฟนนี่พอลตอนนั้นหรือว่าโซลนะครับเขายังเป็นพยานในการฆ่าสตีเฟนนั่นเอง สตีเฟนนี่เป็นสังฆานุกรหรือเป็น deacon นะครับ ชีวิตของเขาน่ะเหรอ ของเราสรุปง่ายๆชีวิตของพอลนะครับหรือว่าโซล เขาเกิดที่เมืองทาซัส เกิดจากตระกูลที่เป็นพ่อแม่ที่เป็นยิวแท้ แล้วก็จากนั้นย้ายไปอยู่ที่เยรูซาเล็ม ศึกษาเล่าเรียนอย่างดีนะครับที่สำนักที่มีชื่อเสียงคือกามาเรียล แล้วก็เป็นสมาชิกของฟาริสีที่เยรูซาเล็มด้วย และเป็นผู้เบียดเบียนคริสตศาสนาคือเริ่มแรกนั้นคริสตศาสนาเราเรียกว่าหนทางนะครับหรือว่า the way the way นี่แปลว่าหนทางในการติดตามพระเยซูคริสต์หรือคริสตชน พอนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ติดตาม พระเยซูคริสต์นั้น พอจะเป็นศัตรูจะเบียดเบียนหนทางอันนี้ การเปลี่ยนโฉมใหม่ของโซลแห่งทาซัสนั้นเป็นเรื่องราว ที่มีอิทธิพลต่อคนจำนวนมากทีเดียวนะครับในวันนี้ถ้าคนหนุ่มคนสาวหรือว่าตัวเราเองเราได้อ่าน หนังสือกิจการอัครสาวก โดยเฉพาะบทที่9บทที่22บทที่26เราจะเกิดพลังเกิดแรงบันดาลใจอย่างมากทีเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องราวในการกลับใจของโซลแห่งทาซัสกลายเป็นพอล อัครสาวกนั้นมันยิ่งใหญ่และมีพลังจริงๆ คือเปลี่ยนแปลงจากการเป็นผู้ที่ใช้ความรุนแรงเบียดเบียนศาสนาจักร กลายมาเป็นอัครธรรมทูตผู้ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงจากทิศทางชีวิตของตัวเองแบบตามภาษาที่มนุษย์จะต้องเป็น ก็กลายเป็น ปล่อยให้บทบาทหรือว่าอิทธิพล ของแบบเหนือธรรมชาติเข้ามาแทรกแซงเข้ามามีบทบาทในชีวิตของตัวเอง โซแห่งทาซัสนั้นเขาเคยได้รับฉายานะครับ ว่าเป็นฆาตกรตัวจริงที่เข่นฆ่าบรรดาคริสตชน เบียดเบียนศาสนาจักรของพระเยซูคริสต์และประชากรของพระองค์ เรามาไตร่ตรองสักนิดหนึ่งนะครับว่า ชีวิตก่อนที่โซแห่งทาซัสจะกลับใจมาเป็นพอลอัครสาวกนั้น เขามีลักษณะสำคัญอยู่แล้วนะครับโซลเนี่ยเขาชื่อเดิมชื่อโซลแห่งทาซัสเนี่ย ก็คือ 1 เป็นคนที่เคร่งครัดทางศาสนามาก อันนี้ท่านเขียนในจดหมายถึงชาวฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อ 5 ข้อ 6 ท่านเขียนเองนะครับว่าท่านเป็นคนเคร่งครัดศาสนาประเภทใด ก็คือ ท่านเข้าสุนัตหลังจากเกิดมา 8 วัน เป็นชาวยิวแท้เชื้อสายยิวตั้งแต่กำเนิด พ่อแม่เป็นยิว มาจากเผ่าเบนจามิน เป็นชาวฮีบรูเหนือชาวฮีบรูทั้งหลาย เคร่งครัดในกฎหมายของโตราทุกข้อ เป็นฟาริสีที่มีใจร้อนรน เป็นผู้ที่เบียดเบียนศาสนาจักรเข่นฆ่าคริสตชน แต่ทว่ามีความซื่อตรงในคุณธรรมนะครับ คือกฎหมายยิวนั้นทุกข้อจะนำชีวิตท่าน ไม่มีข้อตำหนิใดๆเลย คือซื่อตรงในคุณธรรมแล้วใช้กฎหมายของยิว นั้นนำชีวิตอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นชีวิตจึงปราศจากข้อตำหนิตีเตียน ในฐานะที่เป็นคนที่เคร่งครัดทางศาสนายิวนะครับ นี่เป็นลักษณะของท่าน หรือท่านยังแนะนำให้ไปอ่านคำสารภาพของท่านในจดหมายถึงกาลาเทียบทที่ 1 ข้อ 13 ถึง 14 คือท่านปฏิบัติศาสนายูดาห์อย่างเคร่งครัดไม่มีที่ติ และยังสารภาพอีกว่าท่านเป็นผู้ที่เบียดเบียนศาสนาจักร เบียดเบียนคริสตชน และต้องการทำลายพระศาสนาจักรอย่างราบคาบ นี่เป็นลักษณะประการที่หนึ่งคือเคร่งครัดทางศาสนามาก และลักษณะของพอลหรือโซลแห่งทาซัสประการที่สองก็คือ ท่านมีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาอย่างจริงใจ มีความซื่อตรง บุคคลที่มีลักษณะที่ซื่อตรงนั้นอาจจะเดินผิดทางแต่ถ้าถูกหนทางแล้วเขาก็ยังคงซื่อตรงนะครับ ฉะนั้นเขาก็เชิญชวนให้ไปอ่านกิจการสาวกบทที่ 23 ข้อที่ 1 ท่านสารภาพแบบนี้ ท่านบอกว่าข้าพเจ้าเจริญชีวิต ตามมโนธรรม ต่อพระพักตร์พระเป็นเจ้าจนถึงทุกวันนี้ คือกล่าวคือบุคคลที่มีจิตใจ งดงามนั้นก็มโนธรรมจะบริสุทธิ์นะครับ หรือว่าท่านยังให้ไปอ่านใน กิจการสาวกที่ บทที่24ข้อ16ได้บอกว่ามโนธรรมของท่านนั้น แน่นอนว่าบริสุทธิ์ไม่เคยดูหมิ่นพระเจ้าหรือดูหมิ่นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเลย ฉะนั้นเราจึงเห็นเรื่องราวในการกลับใจในวันนี้ที่เราได้ฟังบทอ่านที่1จาก หนังสือกิจการอัครสาวกนั้น จึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่า พระเยซูคริสต์เอง ได้ปรากฏพระองค์ มาหาพอล แล้วปรากฏโดยมีลักษณะหนึ่งแสงสว่างอันเจิดจ้าอันนี้เราได้อ่านได้ฟังในวันนี้นะครับ และปรากฏองค์มาในลักษณะที่เป็นเสียงเสียงก็คือเรา ก็คือได้บอกกับพอลว่า พอลโซ ทำไมถึงจะมาเบียดเบียนเรา โซนจึงถามว่าแล้วท่านเป็นใคร พงจึงตอบว่า เราคือ Jesus หรือเราคือพระเยซู นะครับฉะนั้นพระเยซูจึงสั่งแล้วโซนเขาถามด้วยนะครับ และจะต้องให้ทำอย่างไรทำอย่างไรอันนี้ต้องถามนะครับ เป็นชีวิตจริงของเราเหมือนกันบางครั้งเราไม่รู้ทิศทางชีวิตของเราเหมือนกันว่าตั้งแต่นี้ไปเราจะต้องทำอะไรแต่พระเยซูคริสต์จึงมีบัญชาเป็นขั้นตอนไป บางทีเราอยากจะรู้ชีวิตทั้งหมดของเราแต่พระเยซูคริสต์จะค่อยๆเผยทีละอย่างเอาประการแรกก่อนให้กลับเข้าไปในเมืองแล้วก็พระองค์จึงจะบอกให้ไปในเมืองก่อน กลับไปที่ดามัสกัสแล้วจะบอกให้ทำอะไรก็ให้ไปพบอานาเนียและหลังจากนั้นพระองค์จึงมีพระบัญชาทีละขั้นทีละตอนแล้วก็สั่งให้ ไปเป็นผู้ประกาศข่าวดีกับนานาชาตินะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้น โซก็ตาบอดมองไม่เห็นแต่เมื่อได้ไปพบอานาเนียผู้ที่เป็นรักษา ตาและทำให้ได้เห็น การที่พอลหรือว่าโซนี่จะกลับใจทันทีไม่ได้ท่านจะไปเทศทันทีนะครับ ท่านยังต้องใช้เวลาเตรียมตัวอีกท่านนับไปแล้วเนี่ยต้องถึง10 ปีทีเดียว ในการกว่าจะกลายมาเป็นอัครธรรมทูตที่ยิ่งใหญ่ในการประกาศข่าวดีไม่ใช่ว่ากลับใจตกจากหลังม้าปั๊บ ก็ไม่ทราบตกหลังม้าหรือเปล่านะครับเพราะว่า ไม่ในพระวรสารไม่ได้บอกว่าพอลหรือว่าโซนั้นขี่ม้าไปนะครับไม่ได้พูดเลยอาจจะเดินทางอย่างไรก็ไม่ทราบที่ไปดามัสกัสแต่เราจินตนาการว่าคงจะต้องขี่ม้าไปฉะนั้นเราจะเห็นรูปบรรดาศิลปินจึง เห็นว่า โซแห่งทาซัสหรือเปาโลนั้นขี่ม้าตลอดเวลาแต่ว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนว่าเดินทางไปอย่างไรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามได้เห็นแสงสว่างเจิดจ้าได้ยินเสียงแล้วก็ตาบอดอันนี้คือเป็นสิ่งที่ ได้เห็น เรามาไตร่ตรองกันถึงหลังจาก ที่โซลกลับใจ หลังจากที่เขากลับใจนั้น ลักษณะสำคัญของชีวิตนั้นยังคงอยู่นะครับ อย่างเช่นความซื่อสัตย์ นั้นยังมีอยู่ในตัว ความเชื่อมั่น ความศรัทธา การเป็นผู้ที่ภักดี กลายมาเป็นศิษย์ที่ภักดีแล้วนะครับหลังจากการที่ได้เปลี่ยนชีวิตหลังจากได้พบกับพระเยซูคริสต์ กลายเป็นอีกคนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนหัวหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนขั้ว จากขั้วลบกลายมาเป็นขั้วบวกนะครับ และท่านเริ่มทันทีที่จะทำสิ่งอย่างนี้เป็นพยานทันทีว่าจะทุกคนนั้นจะต้องกลับใจ ท่านเน้นตลอดเวลาการกลับใจนั้นเป็นหัวใจแรก ฉะนั้นท่านจึงไปเจอใครก็ตามไปเทศที่ไหนที่จูเดียที่เยรูซาเล็มไม่ว่าจะไปที่ไหน ท่านจึงเน้นคำว่าต้องกลับใจเป็นประการแรก เพื่อที่จะมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นพวกชาวยิวที่เป็นพี่น้องของ พอลเนี่ย จึงมองเห็นไปว่าพอลนี่ทรยศต่อชาวยิวทรยศต่อกฎหมายของชาวยิวฉะนั้น พวกพี่น้องชาวยิวด้วยกันจึงต้องการที่จะฆ่าเขา นะครับพอเขาได้เขียน เรื่องนี้ไว้เองนะครับเราต้องไปอ่าน โครินธ์ฉบับที่1โดยเฉพาะบทที่15นะครับ ฉะนั้นแล้วก็พอก็ยังสารภาพอีกมากมายว่าท่านเองนั้นถ้าจะพูดกันไปแล้วท่าน เป็น ศิษย์เป็นอัครสาวกที่ต่ำต้อยที่สุดในบรรดาศิษย์ทั้งหลาย เพราะว่าท่านได้เบียดเบียนศาสนาจักรอย่างรุนแรงทำลายพระศาสนาจักรแต่ทว่าอันนี้สำคัญนะครับหัวใจสำคัญที่สุดแต่ทว่า พระหรรษทานหรือพระพรอันยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าแบบเหนือธรรมชาติมาช่วยตัวพอลเอง ให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ แล้วก็พอลก็บอกข้าพเจ้าเป็นอย่างที่ข้าพเจ้าเป็น คือทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับพระหรรษทานของพระเจ้าที่จะเข้ามาในชีวิตเรา จึงสรุปได้ง่ายๆนะครับว่าก่อนที่พอล จะเปลี่ยนหรือว่าโซลแห่งทาร์ซัสจะเปลี่ยนเป็นพอลคนใหม่เนี่ย ก่อนหน้านั้นท่านเป็นปฏิปักษ์ต่อศาสนาจักร ท่านเป็นศัตรูต่อคริสตชน ท่านทำลาย ศาสนาจักรทำลายศาสนาคริสต์ ท่านเป็นผู้เบียดเบียนศาสนาคริสต์อันเนี้ยก่อนที่จะได้รับพระหรรษทานของพระเจ้าให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ท่านเป็นบุคคลแบบนั้นจริงๆ พอหลังจากที่ได้รับพระหรรษทานได้รับพระพร ยอมให้พระเจ้าเข้ามามีบทบาทในชีวิตท่านจึงกลายเป็น ผู้แทน ของพระศาสนาจักรทีเดียว ในนามของศาสนาจักรท่านจึงเป็นผู้ประกาศ กลายมาเป็นผู้ปกป้องพระศาสนาจักรปกป้องความเชื่อ เป็นผู้สร้างเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาจักรอย่างมากมาย ท่านเคยเบียดเบียนศาสนาจักรแต่ณวันนี้ท่านกลับกลายมาเป็นว่าผู้ถูกเบียดเบียนนะครับ เราจึงเห็นว่า ข้อคิดที่เราจะต้องมีในวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ในชีวิตนั้นเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่เป็นไปได้การกลับใจในชีวิตที่เริ่มต้นชีวิตใหม่นั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และเป็นความจริงตลอดเวลา ฉะนั้นการเปลี่ยน รูปโฉมชีวิตใหม่ เรากระทำได้ตลอดเวลานะเป็นไปได้เสมอ ถ้าเราพึ่ง เรามั่นใจในพระหฤทัยของพระเจ้า ฉะนั้นคำถามที่จะต้องเกิดนั้นจะต้องเกิดมากมายทีเดียว เรานั้นจำเป็นจะต้องให้พระเจ้าเข้ามามีบทบาทในชีวิต ยอมให้พระเจ้านั้นกลายเป็นศิลปิน เป็นจิตรกร ผู้วาดรูปภาพในชีวิตของเรา นี่แหละครับก็คือเราจึงต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเรานั้นยินยอมหรือไม่ ที่จะให้พระเจ้าเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลในชีวิตของเราแล้วเราน้อมรับเราพร้อมที่จะรับพระหฤทัยหรือพระพรเราเชื่อหรือไม่ว่าพระหฤทัยหรือพระพรของพระเจ้านั้น จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา แต่ประการแรกเราต้อง ยอมก่อนนะครับเพราะพระเจ้านั้นให้เกียรติและเคารพชีวิตแต่ละชีวิต พระองค์ก่อนที่จะเข้ามาในชีวิตเรานั้นพระองค์ต้องให้เราเปิดรับก่อน เราต้องสมัครใจ เราต้องเปิดหัวใจของเราเปิดวิญญาณของเราขอพระองค์ช่วยด้วยดุจดังบรรดาศิษย์ก็ขอให้ทวีความเชื่อทวีความไว้วางใจตรงนี้ต้องมีเป็นเงื่อนไขเป็นประการแรกในชีวิตของเราก่อนนะครับ เราจะบอกได้อย่างไรว่าพระเจ้านั้นมีพื้นที่ ในชีวิตของเราในใจของเราในวิญญาณของเราเราสามารถยืนยันได้หรือไม่ณวันนี้ณเวลานี้ถ้าชีวิตเรากำลังไปสู่ทางตันชีวิตเรากำลังมุ่งมั่นเราอาจจะไปถูกทิศทางหรือผิดทิศทางเราไม่ทราบแต่ว่าถ้าเรายอมให้พระเจ้าเข้ามามีบทบาทในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นนอนเช้าถึงเวลาเย็นตั้งแต่เกิดจนถึงตายถ้าเราขอพระเจ้าได้เป็นสรณะเป็นสมอเป็นที่พึ่งในชีวิตของเรา ชีวิตเราก็จะไปใน หนทางที่พระองค์ได้เปรียบเสมือนเป็นจิตรกรที่วาดภาพของเรา เราเองทุกคนนั้นเป็นคนไม่สมบูรณ์มีข้อบกพร่องมีข้อตำหนิมีข้อผิดพลาดแต่พระเจ้าให้โอกาสเราสามารถที่จะกลับใจได้ตลอดเวลา ตลอดเวลาเลยแม้บางคนบอกอุ้ยฉันแก่เกินไปแล้วฉันทำความผิดความชั่วมามากมายในชีวิตแล้วฉันมีแต่ข้อบกพร่องแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราต้องการให้พระเจ้า เป็นผู้ที่เข้ามามีอิทธิพล มามีบทบาทในชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตเราย่อมเป็นไปได้เสมอฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ชีวิตจึงเป็นของจริงเป็นของแท้ แต่เพียงแต่ว่าเราต้อง ซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองเราต้องมีความจริงใจต่อตัวเราเองฉะนั้นถ้าเราซื่อตรงต่อตัวเราเองเราน้อมรับ ความเป็นจริงในชีวิตพระเจ้าย่อมเข้ามามีอิทธิพลและมีบทบาทและนี่แหละครับก็เป็นหัวใจอย่างหนึ่งที่เราจะเป็นพยานในการประกาศข่าวดีวันนั้นฉะนั้นผู้ที่เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์เมื่อได้รับข่าวดีอันนี้แล้วเราจึงต้องออกไปประกาศทั่วโลก พระเยซูคริสต์นั้นประทานอำนาจให้บรรดาศิษย์ทุกคนนะครับ ให้ออกไปประกาศข่าวดีแล้วพระองค์จะประทานพระสถานไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพใดเราจะไม่ตกอยู่ในภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้น ชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนตายถ้าเราพึ่งพระหรรษทานแบบเดียวกับที่โซแห่งทาซัสหรือกลายเป็นพอลอัครสาวกนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราจะประกาศข่าวดีของเราด้วยชีวิตของเราเองนะครับอย่างมั่นคงและนำข่าวดีของพระเจ้าไปสู่เพื่อนพี่น้องของเราที่อยู่ใกล้ชิดเราก่อนนะครับฉะนั้นการกลับใจนั้นแม้ว่าคนหนึ่งจะเคยทำสิ่งชั่วร้ายมาในชีวิตอย่างไรก็ตามแต่เมื่อพระเจ้าเข้ามามีบทบาททุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะครับวันนี้ขอให้การฉลอง เปาโลกลับใจ นั้นเกิดผลกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงทำให้เราได้ อ้าแขนน้อมรับพันสถานของพระองค์ที่จะมาช่วยเราดุจดังกับที่พระองค์ได้กระทำกับโซแห่งทาซัสกลายเป็นพออัครธรรมทูตผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายนะครับพ่อไม่ได้ลืมบุคคลใดเลยขณะเดียวกันพ่อก็อยากจะภาวนาบูชาขอบคุณ พิธีบูชามิสซาวันนี้เป็นพิเศษให้กับคณะ มาเซอร์คณะเซนต์ปอลเดอะชาร์ตนะครับเพราะว่า องค์อุปถัมภ์ก็คือเซนต์ปอลการกลับใจในวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำในคณะก็คือมาเซอร์อักเนสบุญรักษาศรีตระกูลได้รับพระหรรษทานอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้าที่เข้ามา สู่ตัวเราในการที่ทำให้ทุกคนนั้นเดินไปด้วยกันด้วยพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พ่อคิดถึงท่านอดีตสมณทูตพอลชางอินนำนะครับท่านก็ได้ ฉลองศาสนนามในวันนี้และพ่อคิดถึงทุกคนที่ใช้ชื่อ องค์อุปถัมภ์ก็คือพอลหรือเปาโลนั่นเองขอให้ทุกคนนั้นได้มีแรงบันดาลใจในการประกาศข่าวดีและเริ่มต้นด้วยการกลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่ 25 มกราคมนะครับและผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมทุกๆท่านนะครับและนอกนั้นขอภาวนาให้เจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการจะภาวนาสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่กำลังหมดกำลังใจหมดเรี่ยวหมดแรงในชีวิตก็ขอพระเจ้าประทานพระพรให้ทุกเจตนารมณ์ที่พี่น้องต้องการนั้นสมมาตรปรารถนาทุกประการด้วยเถิดนะครับ อาเมน